I want to eat ice cream.
ผมอยากกินไอศครีม
I want to sleep. Sleep แปลว่าอะไรนะ
นอน
นอน I want to take a nap. Take a nap แปลว่านอนกลางวัน
ผมอยากนอนกลางวัน
เก่งเก่งมาก I want to take a shower. Take a shower เวลาเราตื่นมาเราต้อง take a shower เราต้องทำอะไร มีถูสบู่ด้วยนะ
แปรงฟันอาบน้ำถูสบู่ล้างหน้า
ใช่ เพราะฉะนั้น take a shower ก็คืออาบน้ำชำระร่างกายใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูก็บอกว่าอะไรนะ I want to take a shower.
ผมอยากอาบน้ำ
เก่ง I want to eat pizza.
ผมอยากกินพิซซ่า
I want to eat omelette. Omelette คือไข่อะไรเนาะไข่เจียวหรือไข่ดาวนะ omelette เนี่ย ให้เลือกมาจำได้ไหม ไข่เจียวหรือไข่ดาว omelette
จะตอบมั่วนะ
<laughs> พี่แฟรงค์เขียนไปพี่แฟรงค์ไม่ต้องให้กำลังใจ <laughs> omelette ไข่เจียวนะ Remember นะ Remember แปลว่าให้หนูจำใช่ไหมRemember นะ โอเค remember, you have to remember. Omelette ไข่เจียว omelette ไข่เจียว omelette ไข่เจียว I want to eat omelette.
ไข่เจียว
ผมอยากอะไรนะ
ผมอยากกินไข่เจียว
เก่งมาก Eat แปลว่าอะไรครับ Eat แปลว่ากิน Eat แปลว่า กิน I want to ฉันอยากจะ I want to ฉันอยากจะใช่ไหมผมอยากจะทำอะไร I want to eat ก็คือ ผมอยากกิน
One, two,
two, three,
four,
four, five, six, seven, eight, nine แล้วก็ No, nine แล้วก็ 10 ลูก 10 10 ก็คือเท่าไหร่คะ 10 คือ 10 10 มีหนึ่งกับศูนย์ นับต่อเร็ว 11
โอ้
11 แล้วก็อะไร
เอ้ย
12
13.
ไม่ไม่ อันนี้ 12 อยู่เนี่ย 12 คือ 12 ใช่ไหม แล้ว 13 คืออะไร 13 ใช่ไหมลูก 13 แล้วก็
31.
13 แล้วก็ 14 เก่งมาก 14 แล้วก็อะไรครับ ไม่ 15 ลูก 15 Yes.
Seven.
No, 15 15 แล้วก็ 16 16 ก็คือ six อะไร 16 16 แล้วอะไร 17 เก่งครับ แล้วก็อะไรครับ 18 เอ๊ะ 18 ได้ไหม 18 18 19 19 คือ 19 มีหนึ่งกับเก้าแล้วก็อะไร <laughs> แล้วก็อะไร
ไม่ได้เหรอลิตัสอ่ะ
Here, here, you can pick it here. อ่ะฮะ 20
Three.
เก่งมาก 20 คืออะไรคะลูก 20ใช่ไหม 20 20 20 คืออะไรคะ บอกก่อนมีอะไร มีอะไรกับอะไร 20
2กับ0
2กับ0 very good อ่ะต่อไป 21 21 คือ 21 ใช่ไหมอ่ะต่อเลย
21
21 22 22 แล้วนะ
22 23
23 ใช่ไหม
ตัวน้อย
23 แล้ว 23 แล้ว ดูสิ
24.
24 เก่งมาก 24 นี่ 20 เท่าไหร่นะ
24
24 มีอะไรกับอะไรครับ มีตัวเลขอะไรกับอะไร
2กับ4
2กับ 4 เก่งมาก well done ทำได้ดี โอเค มามาเรามาดูซิว่าเรามีสมบัติในกล่องเราเท่าไหร่เนี่ย ไหน มีหินวิเศษเท่าไหร่เนี่ย สมบัติเราเนี่ย ตอนนี้ 24 แล้วลูกอ่ะ 20 20 อะไร
24,
25 25 ดูปากแม่ 25 ทำตาม
25,
เก่งมาก 26
26, 27,
Very good, nice job. 27 27 ดูสิ
28.
28 ใกล้หมดหรือยังเนี่ย It's nearly finished. อ๋อ 29 You can get here.
29.
29 ใช่เหรอนี่ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 โอเค very good. 29 แล้วก็ 30 อ่ะ 29 แล้วนะ ตอนนี้ 29 คือ 29 แล้วนะ 30 คืออะไรคะ ดูปากแม่ Look at my mouth. 30
40
30 30 30 30
41.
30 คือ 30 ก่อนอยู่นี่ตอนนี้ ต่อไป 31
41.
อ่าฮะ 32 ใช่ไหม Here, you can get here. 32.
42,
Yes.
35.
40 คือ 40 แล้วใช่ไหมนี่ 41 แล้วต่อไป
40, 40,
ก่อนมิวอ่าฮะ
41.
41 42 Here, here. 43.
45.
No, 44.
44, 45.
45, 46,
47.
47,
48.
48. Wow.
49.
49. Can you pick it? Can you pick it? Okay. 50. Very good. 50 คือ5อะไรนะ
50.
50 มีเลขอะไรกับอะไรครับ
เลข5กับเลข0
Why จริงปะเนี่ย Really? จริงเปล่าจริงไหมมั่นใจไหม Are you sure? Are you sure? มั่นใจไหมแปลว่า มั่นใจ Yes, I am พูดสิ
Yes, I
ถ้าแม่ถามหนู Are you sure? มั่นใจเปล่าครับ มั่นใจ Yes, I
am.
เก่งมาก very good อ่ะเรามานับสินับทีละ10 10 20 30 40 50อ่ะเรามานับภาษาอังกฤษบ้าง 10 20 20 30 40 No, 50 50 เก่งมาก 50 51 เหรอลูก โอ้ มี 51 ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม50 แล้วก็ 51 ใช่ไหม 50 แล้วก็ 51 โอ้ nice job เรามีหินวิเศษเป็นสมบัติของเราเอามาจากกล่องสมบัตินะเนี่ย ใช่ไหมนี่ เราได้เท่าไหร่นะ We have got พวกเราได้เท่าไหร่ We have got 51 magic stone นะเนี่ย ให้มันเป็นหินวิเศษเนาะ เราได้หินวิเศษ We have got ใช่ 51 magic stone.
Hello.
Hello.
Lift us. Lift us. Are you hungry? Are you hungry?
Yeah.
One, two, three, three, two, one. Let's go. โอ้โห
หมดแล้ว
โอ้ finish finish พูดก่อน พูดว่า finish ถ้าเสร็จถ้าหมด
ผมหมด
อ่าฮะ finish
ผมหมดก่อน
บอกก่อนว่า finish ใครบอก finish ถึงจะนับคะแนน โอเค
พูดพร้อมกัน We are drinking some milk. โอเค.